ช่วยด้วย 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 ช่วยคอยนะ ใครก็ได้ช่วยด้วย
อย่าหนี
ช่วยด้วย
เฮ้ยไปเลยเลยเว้ย
เฮ้
ไม่ได้เฮ้ยอย่า อย่าอย่าอย่า
ย อย่าหนี
โอ้โห เฮ้ยอย่า
ใครใคร ตาดูตา
ดูตาดูตาไอ้นายเฮียตาแบบเนี้ยล่อผิดสีมึงเชื่อกูเถอะ
ไอ้หน้าเหี้ย
อ้าวไอ้นายคนตีน
บอกกูห้ามร้องขอรางวัลแต่มันพูดได้
ทำไม ทำไมมึงทำไม
ที่ผายพูดแล้วได้รางวัลซะด้วย
ฮะช่วยไม่ได้รูปร่างมึงอยากสู้กูไม่ได้ไอ้ควาย
หล่อ
ไอ้ทำไม
ไอ้ใคร
อะไร
มึงเล่นอะไรเนี่ย
เอาเล่นเกเดียว
มึงเล่นรองเท้าอ่ะกูถือกูถือ
ไหนมึงถือที่ไหนแล้วกูถีบแล้วกูใส่อยู่ในไอ้ควาย ไอ้หน้าเหี้ยนี่ตอแหลนะมึงอะ
รองเท้ามันต่ำแม่ใคร
ไหนตามที่ไหนแล้วเนี่ยกูใส่ขึ้นชิงช้าสวรรค์มาแล้วเนี่ย
โอ้
มึงก็อย่าเรื่องมากเลย
โอ้ ขอบคุณพี่สาวขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ให้ไว้พี่เผื่อวันเผามันแกจะไปไม่ได้ให้ไว้ มึงอย่าเรื่องมากเลย มึงก็อย่ามองไปรองเท้าดิ
มึงไม่ให้กูมองเป็นรองเท้ามึงกูมองเป็นอะไร
ไอ้ควายเมื่อก่อนมันเป็นรองเท้าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนใจแล้ว
เปลี่ยนใจเป็นอะไร
เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนใจเป็นผ้าเช็ดหน้า
มันจะเป็นผ้าเช็ดหน้าอย่างไงได้ใคร
อ้าวสมมติมึงเล่นลิเกเหงื่อมึงออกเหงื่อมึงแตกนะ
เออ
มึงเข้าไปเวทีปั๊บมึงก็เอาผ้าเช็ดหน้าซับเหงื่อ น่ะ เห็นไหมอ่ะสมมติอากาศเย็นๆเงี้ยมึงเป็นหวัด
อ่ะ
รูหมูกตัน
เออ
มึงก็คิดซะว่ามันเป็น คัตเตอร์บัตปั่นรูจมูกมึงก็
มันจะเป็น ไอ้ชิป มึงเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
นี่มันเรื่องอะไรกันที่กูต้องออกมาห้ามพวกมึง
อ้าว
อ่ะ ฮะ โอ้โห
เป็นไงวะ
หมดราคาเลยไอ้นาเฮีย มึงลงมาซะเลยกูจำมึงได้แล้ว
ไอ้ชิบหายเขาจะเอารางวัลยี่สิบบาทคืนไหม
กูจำมึงได้แล้ว
จำกูได้ตอนไหน
มึงใช่ไหม มาเย็นเนี่ยที่ทอดแหอยู่หามแหในหน้าสตีน เผลอแป๊บเดียวมาเล่นลิเกก็กูซะได้มึงอะ
ไอ้ชิบมึง มึงมีความรู้อะไรมาขวางกู
ลิเก ลิเกหาอะไรหัวถอกอย่างนี้
หัวล้านไอ้ชิบ หัวถอกบ้านตี
ไอ้เชี่ย พอถอดหัวมันรูปร่างเหมือนพ่อค้าขายข้าวโพดมึงอะ พ่อค้าขายข้าวโพดหล่อก็มึงอีกเนี่ยมึงอะไรกู
มึงมีความรู้อะไรมาขวางกู
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่
มาจากไหน
ผมสัญจรจากดอนเจดีย์
จังหวัดเอา
สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า
อาชีพ
ลิเกคนซื่อ
ชื่อ
ชื่อไอ้ไข่ก็มา
มึงไปไหนที่ไหน
เป็นเด็กบ้านนอกขอกนา
มาทำไม
เสียงโชคชะตา
หาใคร
มาหาพ่อมึงอะดิ ถามไม่อยู่นั่นเลย
และพ่อมึงเป็นใคร
ไอ้หินเป็นคนบ้านวังหินหัวใจมันเป็นหินนั่นละยิ่งกว่าหินหนัก
แม่มึงอะ
อีเลียมนะอีเลียมอ่ะอีเลียมมันคงไม่พ้นเข็บยา
พ่อไว้
โธ่เอ้ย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 แม่นึกว่าอะไร
หวอนซะแล้วมึงเนี่ย
วอนวอนวอนซะแล้วอ่ะไอ้นี่มึงวอนวอนวอนซะแล้ว
ไอ้ควาย
มีแต่ควายควายควายทั้งนั้นน่ะมีแต่ควายควายควายทั้งนั้น
ไอ้เหี้ย
เฮียเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งตาไม่โตเต่งตึงตัวมันเตี้ยติดดินน่ะ อาศัยอยู่ในดงพงป่าเลือกสวนไร่นาทำมาหากิน
โอ้โหมาเป็นพวงเลยมึง <laughs> เจ้าภาพเจ้าภาพ
แสดงว่าหมดแล้วใช่ไหมแบงค์ยี่สิบแล้วฮะ เหลือแต่ข้าวโพดเฮียเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งตาไม่โตเต่งตึงมันเตี้ยติดดิน อาศัยอยู่ในดงพงป่าเลือกสวนไร่นาทำมาหากินเฮ้ย
โกกระโดไม่เป็น
แหม แหมควาย แหม แหมมันด่ากูจังสรุปแล้วก็
เป็นไง
เนี่ยฮะ
เป็นไง
ข้าวโพดกระจาย
มึงเล่นของโอ้โหไอ้ใคร ไอ้ใคร
อย่าดัง เดี๋ยวคนให้เขาจะเห็น
เขาไม่เห็นแล้วมั้ง
อย่าดังเดี๋ยวคนไข้เขาเห็น
ไอ้ใคร
ควายแล้วมึงกวาดด้วยนะน่ะ
มึงกวาดนะ
โอ้ยน่าเหี้ยอย่างก็รถกระโพดความ
โอ้
นี่
ไอ้
กูถามจริงนี่นี่ มันยังไง
ใจใจหายแวบเลยกู
มึงเป็นไง
หายแวบเดียวเหลือถุงครึ่งไปแล้ว หายจากสองถุงนี่ดีเนี่ย
มึงนี่จริงๆเลย
มึงนี่สรรหานะ
มึงมึงช่วยบอกคนที่เอามาให้ดิ
ว่า
เปลี่ยนจากกระโพดครัวเป็นปลาหมึกย่างเลย อ่ะไอ้ไอ้สอนลุยเลยเพื่อนมึงลุยเลยลุยเลย
มึง มึงเนี่ยก็ไอ้
ชะไหนช่างเอา จริงเราไอ้ห่า
หรือมี ปัญหา กับไอ้เฮีย
ปรับว่า ไอ้หน้าตัวเมีย
เฮ้ยกูอยากได้เสียกับแม่สาว
เจอเด็กก็เอา เจอสาวก็อัด
เฮ้ยคนแก่กูยังฟาดมาละเอียด
ไอ้ละบ้ากาม ทำหน้าเกลียด
เฮ้ยกูเคยเอาเขียดลงขา โอ้
จะฆ่ามึงให้ตายใครทำข้าวโพดกูแตก
แล้วมึงนี่โคตรโสโครกไอ้เหี้ย กูไม่ฆ่าเลย
ไอ้โกงยาดมอ่ะ
เอ้ย
จะมาล้อมลิเกดังอ่ะไอ้โกงยาดมมึงจะมาล้อมลิเกดังไม่ว่าไอ้วายไม่ว่าไอ้วางถ้าไม่ว่าแสวง
ลองดิเด้อ
ฮือ
มึงจะฮือทำไม
เรื่องกู
ชิด
ก็ไอ้พระเอกไวว่องอ่ะให้มึงไม่ต้องระแวงอ่ะ
ครับผม
เมื่อวานกูเห็นเอาแหวง ถ้าว่า
อะไรไอ้ชิบ
ฮือ
มึงนี่ ไอ้
มึงเอาคิดเอาไว้ว่าใช่เฮ้ยว่าใช่แน่ๆเอาคิดเอาไว้ว่าใช่
เฮ้ยเยอะ เยอะ
เฮ้ยเรียกตำรวจตรวจเยี่ยวดิ เอาคิดเอาไว้ว่าใช่เฮ้ยว่าใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้
เยอะ
ก็รู้ก็รู้ว่าชอบแต่ใจมันก็ไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเล่าไอ้โกงเจ็ดแม่ ฮือ
เฮ้ย เสียท่ามันนี่จนได้อะ
พอละแค่นี้เออพอละ
โอเคเนี่ย ฟังผมร้องแล้วหันไปมองข้างหลัง
ให้คนแก่ให้ระวังตัวไว้
ไอ้ตัวตายโหงนี่มึงกองไม่หาย
ขนาดเห็นตูดควายกูยังเห่า
ถ้ามาแม่ลูกอ่อนนอนร้องเอง
ไอ้วัดเอ๋ยหมูเลี้ยงเองกูยังเอา
เอา
มึงนี่เนาะ
ที่หมูบ้านกูท้องนี่เพราะมึงใช่ไหม ชมการต่อสู้ของไอ้ละดาวลาย สู้กับวัดอลัน
เฮ้ย สี
ไอ้หน้าเหี้ย มึงก็รู้ไอ้ทีสูงมึงจะทางขาทำไม มึงทางขาเดี๋ยวคนดูก็ว่ามึงให้หวยศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วอีกบันไลใส่ แล้วมึงอะศูนย์ยาวถึงหัวเข่า หนึ่งกูก็มุบไปข้างในหมดแล้ว
ไอ้บันไลสัตว์แล้วหวยออกวันพระด้วย
โอ้ยโอ้ยหวยออกวันพระ
แล้วมึงให้ไปนะมันเบิ้ลมันหามันไอ้ไข่
โอ้ยอย่าอย่าไปเล่นหวยอย่าไปเล่นเชื่อผมครับร้อยปีเราจะได้ยัดหามันสักครั้ง
เออ เออ
เชื่อเหอะอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
อย่าไปเล่นเลยครับ
เลิกซะก่อนที่ชีวิตจะตกอับเพราะหวย
นี่ครับคำเตือน
เออ
แต่ถ้าเลิกไม่ได้แปดห้าห้าซื้อไว้แปดห้า
อีกแล้ว
แล้วเลขนี้กูซื้อไปเมื่อเช้าเนี่ยไอ้ยิ้ม
ไป
ไปไป
มึงจำไว้
ทำไม
มึงกล้าฟันหน้ากู
แล้วไง
ทหารเอกแห่งดินแดนแคว้นแสงอสูรสงคราม
ก็ไม่กลัว
กูนามว่ายะโส อีกเจ็ดวันเตรียมรับศึกจากแสงอสูร
แล้วจะรอ เฮ้ย
ทำไม
ไม่ต้องกลัว
ไม่กลัวได้ไงเอ้า
มันบอกว่าไง
เจ็ดวันเตรียมนะ
อ่ะอ่ะ
อีก
เดี๋ยวไล่ออก
ปล่อยมันไม่เป็นไรเรากูฟันง่าย
เฮ้ย
มันบอกว่าไง
เจ็ดวันเตรียม
เจ็ดวันมันจะยกทัพมาฆ่าพวกเรา
ใช่
เราไม่ต้องกลัว
ไม่กลัวได้ไงแล้ว
เอ้าอีกเจ็ดวันมันยกทัพมา
อืม
เราเล่นที่นี่แค่คืนเดียว
เออ
เลิกแล้วเราลื้อเวทีกลับบ้านเรา
เออใช่
มันยกทัพมามันก็สู้กับข้างบ้านหลังเวทีนี่แหละ เออเดี๋ยวก็ดูลิเกก็มัน ลิเกก็เล่นมัน
เออ
คนดูก็ดูกันเพลินคนดูก็เพลินลิเกก็มัน
เออ ก็มันโอ้โห
ปิกอัพเมาเหยียบ สบายปีหน้ากูเล่นร้อยวันแถวนี้ยึดแต่ไม่ใช่ปะวะ
ติดต่อสัญญาเลย
เฮ้ยต้องไปโทษผู้หญิง
ต้องโทษผู้หญิง
เอ้ามันไปให้เขาปั้มเราต้องด่ามัน
เออ
ต้องสั่งสอนมันเดี๋ยวดูกู
เอาไงเนี่ย เอาเลย
หล่อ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 ไม่เคยลองใครหล่อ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 ไม่เคยลองใครโคตรหล่อ
จริงป่ะ จริงอ่ะ
โคตรหล่อ
จริงอ่ะ
โคตรหล่อโคตรพ่อโคตรพ่อ
จริงอ่ะ
เฮ้ย
โคตรพ่อโคตรพ่อ
โคตรแม่ก็ดิ
เออ
โอ้ยอีเป็นไรไส้
อืม
ดูที่นี่ดูที่นี่
ทำไม
บาปกรรมไหม
บาปกรรม
มันด่ากูอะบาปกรรมไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกู
มา
ว่าไง
เออ
อะไร
ขอโทษนะครับขอโทษ อีแหละ
โอ้โห
อีดอก
เอาอีกอีกอีก
อีอีมาขยิงเยี่ยว
เอาอีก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 
อีลิงโดดต้นไม้ลงมาเยี่ยว
เอาอีกเอาอีก
อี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 เฮ้ย อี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 จ้าตัว
เออ
อีจ้าเก้า อีจ้าวอก
เอาอีก
ชาติหมา
หมดเลย
อืม
ย้อนจะหิวขี้
ไอ้ใคร
ทำไม
มึงด่ากูทำไมเนี่ย
เนี่ยมึงเนี่ยมาดูเขาเขามาดูลิเกเนี่ยเขามากับแม่มากับพี่มากับน้องมึงน่ะมากันสามคนมาแล้วก็มาเล่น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 แถมผู้ชายเขาปั้มทำไมพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนไง
เออ
อ้าวสอนกูก็ไม่จำเว้ย
แม่เถียง เจอผู้ชายแล้วก็ให้เขาปั้มมึงกลัวมึงจะหาผัวไม่ได้เหรอ
อ้าวรูปร่างอย่างกูเนี่ย หาง่ายก็เมื่อไหร่ละพัว
ใช่ขอโทษครับขอโทษรูปร่างเฮี้ยๆอย่างมึง
ใช่
ไม่มีใครก็เอามึงเป็นเมียแล้ว
เออ
ไม่มีไอ้หน้ามืดตัวไหนมาเป็นผัวมึงแล้ว นอกจากกูนี่แหละ
เวรนี่กูไม่รู้จักมึง
จริงรู้เงี้ยกูไม่เอาเป็นเมีย
ทำไมอ่ะ
แม่ง กูก็อยู่อำเภอบางซ่อนอีดอกอยู่แสวงหา ซ่อนเงินรางวัลมันก็หากูเจอ ครับต้องขอโทษเจ้าภาพไอ้ไข่ขอออกแขกเล่นใหม่
เอาทำไมกัน
ทำไมเอ้า
คนดูกูเพิ่งมาอีกสามคน
ออกขอกลับแม่
เดี๋ยวเขาจะไปรู้กูเล่นเรื่องอะไร นั่งเลยครับนั่งให้เป็นที่เรียบร้อยเราจะได้เลิกตอนที่นั่งเสร็จนี่แหละครับ
เฮ้ย ยังยัง
นี่อยู่กับกูมายี่สิบกว่าปีนะ
เออ
รูปร่างมันเนี่ยที่กูเอามันที่กูอยู่กับมันนิสัยมันดี
ดียังไงวะ
โอ้ยอยู่กันมายี่สิบกว่าปีมันไม่เคยด่ากูนะ
เออ
จริงๆยี่สิบกว่าปีไม่เคยด่ากูเลย
จริงๆอ่ะ โอ้โหน่ารักมาก
มันด่าแต่พ่อกับแม่กู พ่อตายกันแม่งตายกัน ขอโทษเป็นไหม
กูไม่ขอโทษ
อ้าวแล้วมึง
กูไม่ใช่พ่อกูอะ
อ่ะแล้วมึงไปกับป้าเงี้ยกูมาช่วยไว้นะเนี่ย
ไม่เกี่ยวอะไรกับมึง
อ่ะมันอยู่ที่มึงอ่ะ
ตัวกูนะ
เอาอีนี่ทะลึ่งหานี่
มึงจะ
เอาอีนี่มึงจะเฮ้ย
อย่าย้อนอย่าย้อน
มึง
เฮ้ยอย่าย้อน
หายนี่มึงจะเอาแน่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหไอเวนซอยยิกเลยเดี๋ยวถ้ากลับบ้านมึงไม่ซอยอย่างเงี้ยมึงตาย
เป็นบางที่
แม่ทำตา อะไร
มึงจะขอโทษกูไหม
ไม่ขอโทษอ่ะ
มึงจะพูดหรือไม่พูด
ไม่พูดเลย
มึงจะเอากับกู
เฮ้ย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  ยอดนะ
<laughs> กูกระชากคอเสื้อแม่งเลย
เจ๋งจริงๆ
เดี๋ยวถ้าไม่พูดจะดึงให้หัวนมยืดถึงที่โปรตีน มึงจะพูดหรือไม่ มึงเป็นอะไร
กูชอบ
เดี๋ยวกูถีบ อีดอกล้ออย่างก็จะเอาเรื่องที่แท้จะเอากูเนี่ย
ไอ้ใคร
ทำไม
มึงจับนมกูทำไม
ทำไมนมมึงจับไม่ได้โดนไม่ได้อะ
อ่ะซะแล้วซะแล
ทำไม้ทำไมทำไม
ว แน่กูจะบอกให้หนูโว้ย
ว่า
นมกูสองเต้าเนี่ยนมสาววัยรุ่นห้ามจับ
แม่นมสาววัยรุ่น
ฮะ
วาย
อ้าวไปด่าเขาทำไมเล่า
จะไปตีเขาตายเพราะนมมันเนี่ย
ยังไงอ่ะ
ไปเล่นอุทัยสองคืนเล่นคืนแรกลิเกนอนกันสบายตีสี่ร้องแม่งลั่นมุ้งเลย
เอา
ว้ายช่วยด้วย
เป็นไร
ลิเกตื่นทั้งคณะ
เออ
คว้ามีดบ้างคว้าขวดบ้าง
เออ
นึกว่าใครขึ้นหามัน
ใช่
ที่ไหนได้
ไปละ
มึงนอนหัวนมติดร่อง
โอ้โห
อีหาจวก แล้วเวทีก็ต่ำเราต้องมุดเข้าไปเอาลิ้นไปเลียหัวนมให้มัน
ไอ้บ้า
แล้วที่ฟันหางเนี่ยไม่ใช่เลียหัวนม
ทำไม
ทำไม
ไปล่อหัวตะปูค่อยเป็นไรไส้ แล้วมึงอะเล่นมึงดูรุ่นอีเตี้ย
รู้เลย
มึงอะรุ่นไหน
เออ
ทำไมอ่ะ
ด่าพ่อกูอย่างนั้น
เออ
ด่าแม่กูอย่างนั้น
อืม
เอาตีนให้กูดมงั้นเอาตูดให้กูจูบงั้นกูไม่ใช่ลูกมึงจำไว้อย่ามาเล่นกับกูแบบนี้
จำไว้
แหมใคร
ทำไมอีเตี้ย
บอลได้ทุกงานนะมึงเนี่ย
เรื่องจริงอะโอ้โหด่าพ่อด่าแม่กูงั้นกูไม่ใช่เด็กกูห้าสิบห้าแล้วนะเว้ย
รุ่นพี่รุ่นพ่อแล้ว
แม่แม่แม่ อะไรก็กูไม่ใช่ลูกกูไม่ใช่ลูก
ก็เรื่องจริง
ไม่รู้เว้ยใครดูดนมกูก็ถือว่าลูกกูหมด
อ้าว ไม่จริงนี่ไม่จริงใช่ไหม
อ่ะ
ไม่จริง
ไอ้ควาย
บอกเขาแล้วไม่จริง
มีลูกลูกได้อยู่ที่ไหนควายมึงดูดอยู่คนเดียวเนี่ย อ่ะหงอยหงอยมึงยังหงอยแจ๊
ไม่จริง
แม่มาทำตาปิ๊บปิ๊บมึงนึกว่าเขาจะสงสารมึงไหมเนี่ย
มียาดมไหม แหมเวลากูดูดนมมึงแล้วเอามาพูด
เออ
ทำไม
แล้วเวลามึงดูดกูล่ะ
ดูเลย
ดูดเป๊ปซี่เวลากูซื้อมา
เป๊ปซี่ไง
โน่นลูกสาวมัน
เออ
เวรกรรม
มีการยังไง
เกิดมาจากนรก
ทำไมเอ้า
ถ้าเหมือนกูสักก็มาจากสวรรค์ หายไปเหมือนแม่มัน
โอ้ยควาย
ได้แน่
สามสามแม่ลูกแม่งยืนสามตัวเหมือนคังคก ส่วนกูมองไกลๆโอ้ยเขียดตะปาน
อะไรเรีย
เฮ้ยกูนี่ทำไมลูกเยอะจังวะมึงว่ามึงว่า
ฮะ
ต้องยิง
เอาเลยนะ
เอาเลย
เดี๋ยวยิงใส่
เฮ้ยเฮ้ยด่าเลยเอาเลยได้โดนตีนกู
เฮ้ยด่าเลยนะไงอ๋อ
ด่าเลย
ไง
ด่าเลย
ว่าไงแม่คุณ
เฮ้ยไม่ค่อย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครพูดว่าเฮ้ยเหมือนแม่เว้ยใครพูดวะใครวะ เสียงใครวะใครวะใครทาลิเกวะใครวะ
มาตั้งแต่ไอ้แฝดอยู่ในท้องจนไอ้แฝดมาเล่นให้ดูได้แล้วอะ
ทำไม พ่อมึงไม่สั่งสอนบ้างหรือไงอ่ะ
อ้าวพ่อไม่ได้ควาย
อ้าวเฮ้ยมึงด่ากูไหมแล้ว
มึงก็ด่ามันดิมึงด่ากูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงไปห่อลูกกันไง
สาบานว่ามึงไม่รู้
ในเรื่องในเรื่อง
เออด่าด่าไปเลยด่าไปเลย
ทำไม
แม่แม่ตอนแหล
พ่อ เหรอ
แม่มันแหลก
เออปล่อยแม่มันด่าไม่ได้
แม่มันแหลก
ไม่ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
แม่มันแหลกแหลก
ด่าไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ให้กูเบิกตังค์
เออกูก็ลืมไปรางวัลกูมันก็จ้องไว้แล้วกูก็ลืมไป
ทำไมพ่อแม่ไปสั่งสอนบ้างหรือไงเดินกลางลูกกลางทาง ไม่มีผู้ชายมาเดินเคียงคู่เคียงข้างและป้องกันตัว